ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย บัดนี้ ได้เวลาที่จะได้สวดมนต์สวดพรก่อนหลับก่อนนอนกันในแต่ละค่ำคืน เพื่อให้กุศลจิต เกิดขึ้นในใจของเราได้มากกว่าอกุศลธรรม วันนี้ ชีวิตไปกระทบกับเรื่องราวมากมายหลากหลายเหลือเกิน คืนนี้อาตมากลับวัดไม่ทันเหมือนกัน จึงขออนุญาตได้ นำท่านทั้งหลายได้สวดมนต์ไหว้พระ บริเวณหน้าเมรุลอยของ พระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระเทพสุเมธมุนีอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดตราด อดีตเจ้าอาวาสวัดโยธานิมิตรจังหวัดตราด หลวงพ่อได้มรณภาพลงอย่างสงบ และได้ทำการเก็บศพไว้สักระยะหนึ่งแล้ว ช่วงนี้เมื่อโควิดซาหลายคนได้รับวัคซีนกันค่อนข้างครบถ้วน ก็จึงเป็นช่วงจังหวะที่เราจะได้จัดงานศพของ หลวงพ่อพระเทพสุเมธมุนี ด้วยการนำของ หลวงพ่อพระบุรเขตธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดตราด รูปปัจจุบัน และเลขา เจ้าคณะจังหวัดตราด พระครูประโชติบุญญารักษ์ ปัจจุบันก็เป็นรักษาการแทน เจ้าวาดวัดโยธานิมิตรพระอารามหลวง และวัดหนองบัว ซึ่งถือว่าเป็นภาระหนัก ที่พระรูปหนึ่งจะต้องแบกรับไว้ แต่ด้วยความมีน้ำใจ และความเป็นผู้ที่มุ่งมั่นจริงจัง ในการบริหารกิจการคณะสงฆ์ ควบคู่กันกับหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดตราด ท่านก็รับภาระนี้ไว้ ก็ขออนุโมทนาและชื่นชมยินดี ในภาระหน้าที่ที่เป็นกิจของสงฆ์ ที่ท่านพระครูประโชติบุญญารักษ์ ได้ รับ แบกภาระไว้ หนักเหลือทน แต่ท่านทั้งหลาย เมื่อทุกอย่างมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป รูปใหม่ก็ต้องมารับผิดชอบหน้าที่แทน หลายคนอาจจะมองว่า คณะสงฆ์ มีเรื่องยศเรื่องตำแหน่ง มีเรื่องของ เหมือนสี่ขั้นโบนัสสวัสดิการ แต่เมื่อหลายคนไม่ได้เข้ามารับหน้าที่จริงๆก็คงไม่ทราบว่า ภาระที่ต้องแบกรับหนักหนาสาหัสขนาดไหน ไม่ว่าจะมีคนกลางคนเหนือคนใต้ไม่ว่าจะมีคนอีสานคนเหนือคนใต้ ภาระหนักก็มาอยู่ที่คนกลางอยู่ดี พระเหมือนกับเป็นคนกลางของสังคมที่จะต้องคอยประสานรอยร้าวของสังคม บัดนี้วัดโยธานิมิตรพระอารามหลวงของจังหวัดตราดก็ว่างเจ้าอาวาสลง นั่นแหละ ท่านพระครูประโชติบุญญารักษ์ก็ได้รับภาระหน้าที่นี้ต่อ ถือว่าเป็นพระหนุ่ม ที่จะต้องแบกภาระหนักเหลือทน กับอีกหลายๆภาระ จึงขออนุโมทนาในน้ำจิตน้ำใจ ที่ ท่านได้ เต็มใจที่จะรับภาระนี้ไว้ การที่จะต้องดูแลหลายวัดเป็นเรื่องหนัก งานคณะสงฆ์หนักมากนะโยม ขอให้โยมได้ อนุโมทนา และอนุโมทนาในบุญกุศลที่หลวงพ่อพระเทพสุเมธมุนี ได้รับภาระเจ้าคณะจังหวัดตราดมาเป็นระยะเวลานาน จนถึงวัยเกษียณของพระคือแปดสิบพรรษาแปดสิบปี และได้มรณภาพในวัยอายุเก้าสิบเอ็ดปี บัดนี้ได้จัดศพตั้งเรียบร้อยแล้ว และคณะสงฆ์ก็ได้ คณะสงฆ์จังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีเมื่อสักครู่ ก็ได้ทำการสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ได้แสดงพระธรรมเทศนาโดยรองเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีเป็นที่เรียบร้อย และตอนนี้ ญาติโยมก็เริ่มเดินทางกลับกัน ได้เวลาที่เราจะได้สวดมนต์กันสักเล็กน้อยก่อนจะได้หลับนอนด้วยกันทุกทุกท่านณโอกาสบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ปัจฉิมโอวาทพร้อมกัน หันทาธานิภิกขเวอามันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วายธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อาปมาเทนะสัมปเทธา ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดอายังตถาคตสะปัจฉิมาวาจา นี่เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้าย ของพระตถาคตเจ้า สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อาพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกันทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ นะเสียงปี่พาทย์จะรบกวนนิดหนึ่งขออภัยเพราะว่าสองทุ่มครึ่งของเราอาตมาอยู่ตรงไหนก็ต้องใช้พื้นที่ตรงนั้น อาจจะไม่สะดวกนักในค่ำคืนนี้ก็ พยายามเต็มที่เอาปากใกล้ๆกับลำกับไมค์ของโทรศัพท์นะก็ขออนุโมทนาบุญ นะวันนี้โยม นะรองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลชุมชนวิมลวิทยานะรองไผ่ก็ได้ขับรถส่งมานะวันนี้ได้อยู่ใกล้เสมาโบสถ์ได้อยู่ในเขตพัทธสีมา ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านที่ร่วมสวดมนต์ด้วยกันในทุกค่ำคืน บัดนี้วัดโยธานิมิตร อดีตเจ้าคณะจังหวัดตราดก็อยู่ที่นี่และบัดนี้ก็ได้มรณภาพลงแล้ว นะก็ขอทุกท่านได้อนุโมทนาบุญที่หลวงพ่อได้ รักษาวัดวาอารามรักษาพระศาสนามาให้เรา คืนนี้จำง่ายๆปฏิปทาของท่านพ่อพระเทพสุเมธมุนี ปฏิปทาที่เห็นชัดที่สุดของหลวงพ่อ ไม่เคยเห็นหลวงพ่อโกรธใคร ยิ้มกับทุกคนที่เข้ามาหา ยิ้มเก่งจริงๆโยมโยมนึกถึงภาพผู้เฒ่าที่นั่งยิ้ม นึกถึงภาพที่พระที่เคี้ยวหมากและยิ้มปากแดง ใครมาหลวงพ่อยิ้มต้อนรับ เป็นพระราชาคณะผู้ใหญ่ที่ยิ้มเก่งที่สุดในจังหวัดตราด ยิ้มไว้นะโยม มีปัญหาอะไรก็ยิ้มไว้รอยยิ้มจะทำให้จิตใจของเราสบายรอยยิ้ม จะทำให้ใจของเราสงบรอยยิ้มจะทำให้เราสู้กับปัญหาต่างๆได้ แม้ปัญหาทุกอย่างจะแก้ไม่ได้ทั้งหมดแต่รอยยิ้มจะทำให้ เรามีกำลังใจสามารถฝ่าฟันปัญหาไปได้ทุกๆประการ ทั้งทางธรรมคือพระสงฆ์ และทางโลกก็คือญาติโยมที่ต้องบริหารจัดการ ตอนนี้ รองไผ่ก็สอบเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนได้เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็กำลังรอที่จะไปอยู่โรงเรียนไหน นะก็เติบโตในสายของทางโลก นะพระก็เติบโตในสายของทางธรรม สัตว์เดรัจฉานเขาก็เติบโต ของเขาโดยธรรมชาติไป ไม่แน่โยมหมาทุกตัวอาจจะกำลัง ใกล้จะหมดกรรมจากการเป็นสุนัขและเขากำลังจะได้เกิดเป็นมนุษย์ในชาติต่อไปก็ได้ และเราบางคนอาจจะต้องเกิดไปเป็นสุนัขในชาติหน้าก็ได้การกลับภพกลับชาติ เกิดขึ้นไม่ยากหรอกโยมเพราะทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของตัวเอง วันนี้อุปการะกันได้ช่วยเหลือกันได้ ก็ช่วยเหลือกันไป มีอะไรช่วยเหลือกันได้ช่วยเหลือกันไปเพราะไม่แน่ เมื่อเขามาเป็นคน และกรรมของเราทำให้เราไปเป็นสุนัข อาจจะต้องได้ช่วยเหลือกันนะโยมนะ ไม่ทราบว่าวันนั้นจะมาถึงเราเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบได้เหมือนกัน ขออนุโมทนาบุญ สาธุ